เมื่อถึงขั้นตอนนี้แล้วก็ ก็รอเนาะ เออ รอนั่นแหละ ทำอะไรได้ เดี๋ยวรอตอนโหลดเสร็จแล้วก็มาดูกันว่าได้ วี ไอ พี จริงหรือเปล่า อ่า ตอนนี้แล้วก็โหลดเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ อันนี้ค่อยใส่อายุนะ อ่ะ สิบสาม confirm เราจะมาดูกันว่าได้จริงหรือเปล่า นี่ วี ไอ พี สิบห้า นะ ได้จริง นี่ โอเค ก็ได้จริงนะทุกคน เราจะมาดูกันว่า เออเงินเพชรส้มเพชรม่วงเข้าหรือเปล่านะ อ่า มาดูกัน อ่ะ แล้วก็กด กดที่ตัวละครที่คนนะนะ หลังจากนั้นก็สร้างตัวละคร อ่ะ ก็ตั้งชื่อก่อนแป๊บนึงนะ เดเนียล โฟร์ เออแค่นี้แหละ ไป แค่นี้จริงๆ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเงินเพชรส้มเพชรม่วงเข้าหรือเปล่า อันนี้ก็ ให้เคลื่อนที่ตามอัธยาศัย ซูม ซูมเข้าซูมออก อ่า นี่ทุกคนเข้าแล้ว ทั้ง วี ไอ พี ทั้ง เอ่อ เงินทั้งเพชรเนาะ ส่วนเพชรม่วงเดี๋ยวมันจะปลดล็อกในคราวหลังเนาะ แต่ว่าเข้าแน่นอน อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะ บ๊ายบาย